สบายดีพี่น้องนะฮะเอาละครับ มาดูกันว่า Pearlabyss Store ส่งอะไรมาให้เรานะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับผม จากชื่อที่อยู่ชัดเจนนะครับ เห็นกล่องแล้วไม่อยากแกะเลยครับผม ค่อยปาดฮะ กล่องนี้นี่ ผมได้ทำการฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเลยแล้วกัน อุ๊ย เห็นของด้านใน เจโร่ โอ้ย มีฝุ่นด้วย ปัดก่อน เฮ้ยพูดดำ เอาหนึ่งกล่อง ไหนดูสิ <laughs> ทุกคนดูซิ กลิ่นโคตรใหม่อ่ะเดี๋ยว ก่อน ลืมไม่ได้ นี่ต้อง ปิดไป โอเค โอ้ยกลิ่นแรง มันเป็นกลิ่นของใหม่ฮะทุกคน นี่อะไร อี มีฝุ่นด้วย ปัดก่อน โอ้ เดี๋ยว อุ้ยนี่ห่อมาอย่างดีเลยนะ แสดงว่าของข้างใน อาจจะกันแตกนะครับ หมดแล้วนะฮะ มีทั้งหมด4อย่างนะครับ นี่ นะแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละชิ้นนะครับ เรามาดูกันครับชิ้นนี้ ชิ้นแรกที่เราเห็นนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอะไร กล่องเปิดอย่างง่ายดายนะฮะ เฮ้ยยะ เชี่ยตุ๊กตาว่ะ เฮ้ย ไหนลองแกะดิ โอ้โห ดูนี่ ฝุ่นจากประเทศเกาหลี เจโด เดี๋ยวนะ ต้องเก็บไว้ก่อน เชี่ยฝุ่นต่างประเทศเว้ย หา <laughs> เราเคยพากเสียงเป็นพูดดำด้วยนะครับ มาลองดูว่าเราจะพากเสียงเป็นยังไงบ้าง <laughs> สวัสดีบูแคทฉันมาถึงแล้วนะ <laughs> อุ้ยนุ่มมาก ทุกคนผมจะบอกว่ามันนุ่มมากนะฮะ ดูดิ ดูปัดฝุ่นก่อน เอาวะ นี่นะฮะนุ่มมากนุ่มแบบ แม่งแบบขยำนุ่มมากอะ ดูความนุ่มดิ เห็นไหมนุ่มมากนุ่มมาก นุ่มนุ่มมาก อยากให้ทุกคนได้ทำแบบนี้มากเลย แม่งนุ่มจริง นุ่มมากมากเลยอ่ะเรามาดูกล่องต่อไปครับผม กล่องนี้ฮะน่าจะเป็น หุ่น figure เนาะเห็นไหม ดูตามนี้นะ โอ้ยังเจ๋งอะ ผมพามโอ้ เป็นเหมือนหุ่นโมเดล figure พูดดำนะครับ เฮ้ยเจ๋งเอาว่ะ มีถ่วงน้ำหนักด้วยอันนี้ เป็นวิธีประกอบแน่ๆเลยจริงๆด้วยนะฮะ นี่ พรีเมียมโอเคผ่านไป อ่ะเราไปดูชิ้นอื่นกันต่อนะครับ ชิ้นต่อมาครับผม กล่องก็สวยแล้วอ่ะดูดิ เปิดดูว่าข้างในมีอะไร เป็นเจ้าตัวผู้ดำนี่เป็นผู้ดำตัวเล็กนะฮะ น่ารักครับผม นี่เป็นไง มีฝุ่นจากต่างประเทศมาอีกแล้วนะฮะนี่โอ้โหสุดยอด มีกลิ่นด้วยอันเนี้ย เฮ้ยกลิ่นหอม กลิ่นเหมือนผลไม้อ่ะเฮ้ยอันนี้มีกลิ่นอันนี้มีกลิ่นได้กลิ่นไหมลองดมดิ มีกลิ่นอันนี้มีกลิ่น กลิ่นเหมือนขนมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่หอมว่ะเฮ้ยเก็บไว้เฮ้ยเดี๋ยวกินหมด เดี๋ยว เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยอันนี้หอมอันนี้หอม เอออันนี้มีกลิ่นอันนี้มีกลิ่น เฮ้ยเอาไว้ดมเอาไว้ดม อันนี้เอาไว้ดมอันนี้ไม่กลิ่นอันนี้ไม่กลิ่นเดี๋ยวกินหมดเก็บก่อนเก็บก่อน ไปดูอีกอันนึงครับผม อันนี้เป็นกล่องสุดท้าย ผมอะเซอร์ไพรส์กับกล่องนี้มากที่สุดครับ ผมว่ากล่องเนี้ย จ้าบสุดแล้ว อ๋อนี่ตรงนี้ด้านหน้าโอเค เฮีย ผมชอบกล่องนี้มากเลยทุกคน ผมชอบกล่องนี้มากอะ เฮีย อ๋อ อ่ะมาดูกันครับว่ามันคืออะไรหลังจากที่เราเล่นสนุกกันมาพอแล้วฮะ ค่อยเจือนะผม ดีว่าไว้เล็บ อ่ะ อี อุ๊ยนี่ไงแก้วเชีย ผมแม่งโคตรอยากได้แก้วมานานแล้วอะ ดูดิ คือต้องบอกก่อนผมเป็นคนชอบแก้วมากคือเห็นแก้วไม่ได้จะคันมืออะอยากได้อยากซื้อแล้วยิ่งแก้วแปลกๆนะ เป็นไรแปลกๆผมจะแบบอยากซื้อเก็บนะฮะนี่เป็นไง มีฝุ่นด้วย เอาวะ ได้แก้วโอเลี้ยงใหม่แล้วให้กูใส่พุดดำไอ้ใส่โอเลี้ยงแล้วกินโอ้โห สุดยอด นี่เป็นไงใส่หัวตรงนี้เปิดมาเดี๋ยวผมต้องซ่อนไม่ให้แม่ผมเห็นนะฮะถ้าแม่ผมเห็นแก้วแม่ผมจะอยากได้